Dang Ladda channel ชวนมาชิมของหวานใครชอบบ้างบัวลอยค่ะ วันนี้เราได้บัวลอยมานี่เลยค่ะกะทิข้นๆหน้าตาน่ากินแบบนี้เลย ราคาเบาๆนะคะ เราไม่ได้ทำเองแต่เราซื้อมาค่ะ โดยบัวลอยนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ถามว่าทำยากไหมก็ไม่ยากจนเกินไป เริ่มต้นจากการที่เราใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ เอามานวดกับน้ำให้พอดี เติมกะทิเข้าไปหน่อยก็ได้ค่ะในส่วนของตัวแป้ง ถ้าเราอยากได้ลูกบัวลอยสีอะไรเราก็เติมสิ่งนั้นเข้าไป อย่างวันนี้มีสีม่วงก็ได้มาจากเผือก สีเหลืองก็ได้จากทั้งมันแล้วก็ฟักทองได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ หรือเราจะใช้เป็นใบเตยก็จะได้เป็นสีเขียวงามๆเลยค่ะ หลังจากเราปั้นแล้วก็เอาในส่วนของอ่าเผือกมันเอาไปนึ่งเอามาบี้ๆผสมรวมกันกับแป้งข้าวเหนียวของเรา แล้วเราก็ทำการปั้นแล้วก็เอาไปต้มแยกในส่วนของบัวลอยเก็บไว้ ในส่วนของน้ำก็ทำไม่ยากค่ะ ใช้กะทิกล่องกะทิสดก็ได้ค่ะแล้วแต่เราเลย เอามาตั้งหม้อเราจะไม่ทำให้กะทิแตกมันมากนะคะ ก็จะได้ลักษณะน้ำบัวลอยแบบนี้ ใส่น้ำตาลได้ตั้งแต่น้ำตาลโตนด น้ำตาลทรายทั่วๆไป ถ้าเรามีน้ำตาลโตนดด้วยหรือน้ำตาลปิ๊บนะคะ จะทำให้จะมีความหวานหอมน่ากินมาก เติมใบเตยเข้าไปสักหน่อยกลิ่นก็จะหอมกลุ่นน่ากินแบบนี้เลย ลองชิมแล้วสำหรับวันนี้อร่อยมากๆ บัวลอยค่ะ บัวลอยราคาเบาๆ รสชาติแจ่มมาก วันนี้ได้ไปหลายถ้วยเลย ความอร่อย กินแล้วชื่นใจ บัวลอย ถ้าบางท่านชอบไข่ก็เติมไข่เข้าไปก็จะเป็นบัวลอยไข่หวาน แต่ของเราชอบบัวลอยแบบนี้ธรรมดาค่ะ รสชาติเด็ดแจ่มมาก ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก อร่อยแน่นอน ทำตามสูตรที่แนะนำเมื่อสักครู่นะคะ แซ่บที่สุดเลย ขอบคุณที่รับชมค่ะ